สวัสดีค่ะชื่อจิรากรเจริญเท้าค่ะชื่อเล่นป้อมค่ะเป็นพนักงานโรงงานเอกชนแห่งหนึ่งค่ะปวดหลังแล้วก็บ้นเอวแล้วก็ชาที่ปลายเท้าค่ะตอนนั้นคิดว่าเป็นปวดกล้ามเนื้อปกติเนื่องว่าเป็นผลกระทบจากการทํางานที่เราต้องยืนต้องเดินบ่อยก็เลยไปหาไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อปกติค่ะก็ทานแันเนี้ย ก็ทานปกติแต่เนี้ยวันหนึ่งมันมันไม่ใช่ค่ะก็คือเดินเดินได้แค่10เมตรเดินต่อไม่ได้ค่ะเพราะมันชามันชาที่ปลายเท้าแล้วก็ปวดต้องหยุดพักก่อนแล้วค่อยคอยเดินอีกระยะหนึง่งมันเดินต่อไม่ได้ค่ะก็เลยไปหา,าคุณหมอคุณหมอบอกว่าเป็น เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกหรือกระดูกทับเส้นประสาทอย่างนี้ค่ะ mm. เขาก็เลยทําเรื่องส่งตัวไปที่แผนการรักษากระดูกค่ะ mm. ก็เลยไปตรวจรักษากระดูกอยู่ประมาณเดือนครึง่ง mm. ทานยาก็ไม่ดีขึ้น mm. คุณหมอก็เลยให้ไปเอกซเรย์คุณหมอโรคนิ้วเขาก็เลยบอกว่าเป็นนิ้วในไตขนาด3.5เซนแล้วก็มีเม็ดเล็กร,รอบอีกประมาณ5เม็ดคุณหมอแนะนําว่าให้ผ่าตัด mm. เพราะว่านิ้วมันมีขยัดขนาดใหญ่ค่ะ ไม่สามารถไอ้ทานยาสลายได้เขาบอกเนี้ยพอรู้ว่าผ่าปุ๊บคิดถึงพ่อถึงแม่เพราะว่าเราเป็นลูกคนโตค่ะก็คือยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่จะตายก็เลยบอกว่าถ้าฉันจะตายขอให้ตายที่หลังพ่อกับแม่พอมาเจอผลิตภัณฑ์พอลิตินมีพี่คนหนึ่งเขาแนะนําให้ทานตัวนี้ตอนแรกก็ยังไม่ตัดสินใจทานค่ะเพราะว่าด้วยเราที่ทํางานโรงงานเนาะราคามันค่อนข้างสูง ก็ไปศึกษาก่อนไปศึกษาเออเห็นคนอื่นเขาก็หายเราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นก็เลยเปิดใจทานพอเปิดใจทานเซตแรกค่ะก็ไม่ถึงไม่ถึงเดือนเห็นผลเลยแค่อาทิตเดียวก็รู้ว่าอาการที่ชาที่เป็นอยู่มันมันดีขึ้นจากยืนแค่ยืนล้างล้างถ้วยปกตินะคะล้างต่อไม่ได้นะคะยืนนานแค่แค่ล้างล้างจานปกติเนี่ยเราต้องหยุดค่ะ หยุดหุดพักและห้องล้างต่อเพราะมันชาค่ะพอทานผลิตภัณฑ์นี้ก็คือมันดีขึ้นปัจจุบันก็ไม่ได้ผ่าตัดค่ะก็ยังทานผลิตภัณฑ์นี้อยู่แต่ว่าทานน้อยลงเพราะจากอาการเรามันดีขึ้นก็ลดปริมาณลง